เฮ้ยสวัสดีอย่าเล่นสิทุกคน วันนี้เรา เบื่อเบื่อเซ็งๆน้องยังไม่หลับใช่ป่ะพลอย มันหลับยัง กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่ก็สิบโมงกว่าแล้วมั้ง
แม่งทำไมมันไม่ตื่นวะ
เมื่อคืนมันกว่าจะได้นอน
หรอ
เป็ดมันทำหาอะไรมันอยู่ไม่
ปล้นรถดีกว่านะ เฮ้ย เนี่ยวันนี้อย่าลืมเปลี่ยนเรือนให้ด้วยนะเพื่อน ช่างพลอยไม่เปลี่ยนให้จบเลยนะ
วันนี้จะทำคันนี้วันนี้จะตั้งวาล์วคันนี้ใหม่
ตั้งทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะเอา เอาคันนี้ไปลองดีกว่า
เมื่อคืนเพิ่งทำเสร็จ
ทำอะไรเปลี่ยนล้อใหม่
นี่เป็นล้อ
ล้อเก่าล้ออะไร
เก่าโยโกโยโก
ชมพูไม่ใช่เหรอ
โยโกชมพู
วันนี้เราจะเอาไป นี่นะดูดิกุญแจคารถอะแต่ละคันอะแล้วมันนอนตื่นยังวะ ฮะพลอย มันตื่นยังวะโอ้โหมันนอนอู่ไม่ตื่นเลยเนี่ยวันนี้เราอยู่อู่ครับ โอ้โหทำไมอู่สภาพอย่างงี้ โอ้โหหมาใช่ไหมโอ้โหดูมันนอน โอ้ย เตรียมหมวกน็อกแล้ว ตีไว้ ตื่น อ้าวเฮียไม่ตื่นก็เอาไปเลย เอา ไป ฮะ ไป นี่คันนี้ไปเอามาคันข้างในคันนี้ดิขโมยอย่างเดียว
คันนี้คันนี้คันนี้
นะ
เห็นคันนี้ไหม
เอารถเฮ้ยคันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันคันนี้ค่อยว่ากัน โอ้ขี้หมาขี้ละคนมันนะ นี่เลยตัวแรง ขี้หมา เฮ้ยแรงมา เปิดประตูปั๊บปั๊บปั๊บกำลังจะออกไปไอเวนรถตู้เข้ามาทางนั้นไหนโอ้โหรถตู้สีสีใหม่นี่สีใหม่ สีอะไรอะ สีชมพู มึงบ้าปะเนี่ย มันไม่ออกเขียวไว้นัด เฮ้ยออกนี่หว่า มันต้องโดนแดดเหรอ เฮ้ยอย่าลั่นสิ มันไม่ออกเขียวอ่ะ เหรอ ต้องลองถ่ายรูปกลางคืนอ่ะ อะไร
อุ้ยไล่บอกก่อนสิ
ไอเวน กูจะไปขโมยรถไอ้ตีไป ไปแว้นซะหน่อย แล้วยางอีกสองเส้นไปไหน
เดี๋ยวอยู่บ้านพยาบาล
อุ้ยหอมจังวะ มึงกินนมเปรี้ยวมาเหรอ
หอมน้ำหอม
น้ำหอมหอมอย่างดีอ่ะ
นี่อย่างเงี้ย
มันไม่ออกเขียวเว้ยแล้วมันต้องไฟแบบ
ปู่ช่างเป๊ก
ที่จอดอยู่ในร่มแม่งออกเขียวไอ้สัตว์
แต่พอโดนแดดไม่ออก
มันแดดจะออกเป็นสี
เหมือนว่ากลางคืนมันจะออกค่อยออกเขียวมุกเว้ยกูว่านะ ขา น้ำยาเขาลอยเขาหนีป่ะ อ้าวอะไรวะนะ
เซ็ตนี้นะ ยายนี่
ไว้
มันดูไม่ มันดูยังไงไม่รู้อะ
ว้าวว้าว
มาแล้วมันดูลอยๆไม่รู้
รถลอยใช่ไหม อันนั้นพับทุบมันมันโหลดมาเหรอ
ครับตุ้มแล้วมันก็โหลดอีก มันลอยอ่ะหน้ามันดูทรงลอย
ไปไปเจอกันที่เส้นนู้นดีกว่า เจอกันที่ นู่นนู่นนู่น ขโมยรถไอ้ตีมา โอ้ยไม่เห็นแรงเลยวะ วัดไม้หน่อยดิเป็นยังไง ห้าหกครับห้าหก ห้าหก มันมาใส่อะไรของมันมาวะเนี่ย ไม่ใช่น้องหลานผมมันหลับเองน้องผมน้องชายแม่งหลับก็เลยเอาออกมาเลย <laughs> เฮ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยห้าหกเพิ่งทำเสร็จทำกันเองด้วยนะเนี่ยโอ้โห ทำไมพ่วงมันเยอะอย่างเงี้ย <laughs> เอาซะไม่กล้าขับเลยวะเฮ้ย โอ้โหจะนี่ซะหน่อย วัด จี พี เอส ซะหน่อย นั่งขี่ครับนั่งขี่ เท่าไหร่วิ่งแค่เนี้ย โอ้โห ไม่มีความแรงเลย สู้คันแดงผมก็ไม่ได้คันแดงในป่า <laughs> คันแดงในป่าผมแรงกว่านี้อีก อ๋อไม่ได้หมอบมันต้องหมอบมันต้องหมอบ เฮ้ยยูเทิร์นไปไหนเนี่ย อันนี้คันนี้ห้าหก ห้าหกลูกอย่างเดียวต้องลูกแคม ไม่ชงไม่ชัก เฮ้ย ทำไมวะนั่น ทำไมกูขี่รถโหดจังวะ ขี่ฝั่งนี้เลย เฮ้ยท่อดังเพราะนี่หว่า จะหมอบก็ยังไม่หมอบรถเยอะเหลือเกิน แถวนี้ต้องหมอบกลางคืนรถถึงจะไม่เยอะเออ โอ้โห ทำไมรถเยอะจังวะ อันนี้ห้าหกห้าหกห้าหกดูสภาพรถดิ รถโคตรเน่าอ่ะโคตรกากอ่ะ <laughs> ไม่ต้องดู แม่งลงเนินด้วย หมอบแล้วหมอบเลยหมอบเลย มันลงไหมเนี่ยมันไปไหมเนี่ย หมอบหมอบหมอบไปเลย โอ้ย โอ้ย ไป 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 ว้าว โอ้ยร้อยห้าร้อยห้า โอ้ย โอ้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 จะปิวจะปิวคนจะปิว โอ้ ไม่มีความแรงเลยสเตอร์เบอร์อะไรวะเนี่ยไม่ได้ถามน้องมันมาด้วย ห้าหกมันไม่สะใจอ่ะอยากขับลูกใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวจะไปเอาคันเขียวคันเขียวแรงคันเขียวห้าสาม แต่คันเขียวมัน มันซุ่มเยอะคันเขียวอ่ะ โอ้ย เอ้ยได้อยู่เบิ้ลตัดอ่ะ ต้องมองซ้ายมองขวา แม่งแรงเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้ย โอ้โหรถไม่มีความแรงเลย โอ้ไม่ขี่แล้วโอ้เลิกขี่ไม่แรงไม่แรงไม่แรงไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว <laughs> เกียร์สี่มันไม่ไปอ่ะ ทำไมเกียร์สี่ไม่ไปวะสเตอร์เท่าไหร่วะ ข้างหลังหน้าสามสิบข้างหน้าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเอาคันเขียวมาลองคันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน <coughs> โอ้ย ไม่ผ่านกับสายนี้มาลูกไม่ใหญ่อะต้องลูกใหญ่ๆเลย ตรงไหนต้องไปเอาคันแดงมานี่แล้วมั้งเข้าป่าคนเดียวแล้วมั้ง <laughs> ทำสักห้าแปดชักห้าน่าจะกำลังมัน เออไปดีกว่า ไปเข้าบ้านดีกว่าเราไปเอาคันเขียวมาลองต่อ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ตอนนี้กำลังใจไม่มีเลยขี้เกียจทำไม่ไม่ใช่ <laughs> เจอกัน